ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับ วันนี้นะฮะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะนานๆชาติกลับมาเจอกันทีเนาะ <laughs> กับคลิป Unboxing นะครับ Product ของตัว Digimon Card Game เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะมา Unbox กันนะครับ ก็คือ Tamer's Evolution Box ศูนย์สอง นะฮะ ซึ่งเป็นตัว Product Premium Bandai ที่ออกมาเมื่อเดือนมกราคมเมื่อตอนปลายเดือนที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้ผมอัดคลิปช้ามากเลยต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามา unbox กันเลยดีกว่า กรีดมันว่าเออปึ๊บ ปุ๊บ กีดิก เออ ขาดแล้ว ขาดแล้ว ต่อไปด้านข้างกรีดเข้าไป จึ๊บ ฟึบ ขาดสิ เออ ขาด ขาด ขาดแค่สติกเกอร์นะ อย่าไปขาดถึงตัวการ์ด ขาดถึงของข้างในนี่ก็คือกรีด กรีดเหมือนกัน กรีดร้อง <laughs> อ่า อ่า โอเค มา แล้วก็ ด้านบน นะครับ ผมกรีดแบบ พิถีพิถันมาก ก็คือกลัวของข้างในมันเสีย ไม่ได้ แต่ไม่ได้กลัวไอ้ playmat ที่วางไว้นี่เลยนะ เกิดคัตเตอร์มันหลุดมือฟึบกรีดคัตเตอร์ ไอ้กรีดโดน playmat เรียบร้อยนะฮะ playmat พรีเมียมของตัวฉันก็จะสูญสลายไปในพริบตาเช่นกัน โอเค มานะครับ เปิดออกมา อ่า อันนี้คือ หน้าตาของสิ่งของที่อยู่ข้างในนะฮะ เปิดออกมาเราจะเจอแบบนี้ อ่า เรามาดูกันทีละอย่างว่ามีอะไรบ้างนะครับ ออกไป ออกไป เกะกะ โอเค ออกมาเลยจ้า โอเค เอ้ย ลมเดี๋ยวลม อ่ะ อันนี้ออกไปหมดประโยชน์แล้ว เกะกะมาก นะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ เขาจะเอาทุกอย่างเนี่ยใส่มา ใน storage นะฮะ storage ซึ่งจะเป็น storage ขนาดยาว นะครับ ยาวมากก็คือ คือเนี่ย เนี่ย ยาวประมาณเนี้ยนะฮะ นะ ข้างในนี้นะครับ จะมี มีอะไรบ้างวะ มี playmat มี sleeve นะครับ มี deck case แล้วก็ จะมีการ์ดพิเศษ art พิเศษสิ การ์ดแบบที่เคยออกมาแล้วใน ในชุดปกตินั่นแหละ แต่ว่าเป็น art พิเศษ แปด ใบ นะฮะ ค่อยๆแกะก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ใจเย็นนะทุกคน ก็จะพิถีพิถันในการแกะของนิดนึง นะครับ เอ่อ ออกมา ออกสิ ออกมาจนสกอตเทป เออ นั่นแหละ แกะมา ฟึบ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด อ่ะ โอเค อ่า ดึงซีลมันออกนะฮะ ออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า storage เนี่ย มันเป็นลายยังไงนะครับ ไอ้ติด ไม่ อย่าไปรักกันอย่างนั้น บอกให้ออกก็ออก ยัง ยังรักกันอยู่ ยังไม่ยอมแยกจากกัน นะ อ่ะ แกะไม่ออกทุกคน ช่วยด้วย อ่า อึชอึช เอออย่า เดี๋ยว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 เราไปเกี่ยวไว้ทำไมล่ะพ่อ เออมันเกี่ยวพลาสติกอืมเดี๋ยวบุบพอดี ลำบากลำบนเลยนะ อ่ะ ได้แล้วนะครับในเอาไปเกะกะ นี่ก็ใบโฆษณานะครับเอาไปเกะกะ อ่ะ นะครับนี่คือลาย ของ storage ชุดนี้ นะครับก็จะเป็นคนนี้ใครชายเกรมอนนะฮะ Imperial Damon Fighter Mode เนาะอันนี้ War Greymon ตัวนี้ดุกมอน นะครับอันนี้ใครเอ่อไคเซอร์เกรมอนนะฮะ มีใครอีกไหมเหมือนเหมือนแอบเห็นตรงนี้อีกคนหนึ่งคือใครวะ ใครอ่ะอ๋อ โอเมก้าโอเมก้าชาวมอนขออภัยแฟนโอเมก้าชาวมอนชาวมอนดีครอสสิขออภัยแฟนคลับน้องชาวมอนด้วยนะฮะพอดี ไม่ค่อยรู้จักน้อง <laughs> นะครับอ่ะโอเคมาเรามาดูข้างในกันดีกว่านะฮะข้างนอกก็สวยงามนะครับสวยงามตามท้องผ้านะฮะเป็นกล่องสีน้ำเงินน้ำเงินว่าว่าเออน้ำเงินแหละนะครับอ่ะต่อไปมาดูข้างในกัน ซึบ อ่าอย่างแรกเลยที่อยากจะเอาออกมาให้ทุกคนได้ยนต์โฉมกันก็คือ playmat นี่นะจ๊ะ playmat ที่มากับชุดนี้นะครับก็คือ ลายนี้แหละ นะครับลายนี้แต่ว่าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ background เป็นสีเขียวแทน นะฮะสวยงามมาก นะครับอลังการจัดๆอ่า นี่นะเอ้ยไม่มั่นใจคือไม่มั่นใจว่าภาพในจอทุกคนจะเห็นแบบกลับหัวหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูให้นะฮะ ก็ก็พยายามหมุนทั้งสองด้านแหละจะได้ถ้ามันกลับหัวจะได้ไม่แป๊กนะฮะ อ่ะอย่างต่อไปที่อยู่ข้างในนี้ นี่เลยนะครับแผ่นนับ Memory Gate หรือชื่อเล่นที่เรียกกันว่าไม้บรรทัด <laughs> ก็มันเป็นไม้บรรทัดมันเหมือนไม้บรรทัดมากจริงๆไม้บรรทัดสมัยก่อนที่เราไปตีเส้นกันนะเออแบบเนี้ยนะครับเป็นเป็นแผ่นพลาสติกที่เคลือบสีเงินนะฮะแล้วก็ นุ่มนิ่มสามารถ จะบอกว่าสามารถไหมก็มันก็งอไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้างอไปเดี๋ยวหักนะครับก็ทางที่ดีคือเก็บถ้าเก็บเนี่ยเก็บแบบ แนวตั้งยาวๆหรือนอนยาวๆก็ได้นะแต่อย่าไปม้วนอย่าไปงอมันเดี๋ยวมันหักนะฮะอ่ะอันนี้คือแผ่นนับ Memory Gate นะครับต่อไป สิ่งที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยจาก Deck Case เอ่ออันนี้หมดประโยชน์แล้วเช่นกันแต่ว่าวางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องหยิบมารวมรวมญาติกันอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่คือ Deck Case นะฮะโอ้โหน่ารักมากน่ารักมากเนี่ยอันนี้น่ารักมากดูดิน้องๆ น่ารักจะจัดอันนี้เป็นลายแปดบิตของสามตัวนะฮะอากูมอนวีมอนแล้วก็กิวมอนมั้งใช่ไหมเออใช่กิวมอน นะครับด้านนี้ อากูมอนเหมือนกันแต่ว่าอากูมอนมันมีสองตัวเพราะตัวนึงเป็นของไทจิเนาะอีกตัวนึงมันเป็นของมาซารุนะฮะแล้วก็ชาวมอนส่วนคนนี้อาคานิมอนนะครับ กล่องด้านแรกลายจะเป็นกิกิมอนโคโลมอนแล้วก็ จีบีมอน ในขณะที่อีกด้านหนึ่งจะเป็นรวมพระเอกนะครับมีอากุมอนอากุมอนวีมอนกิลมอนชาวมอนอาคานีมอนนะฮะรวมเป็นลายอ่าอยู่ที่ อะไรวะอยู่ในด้านเดียวกันนะครับกับอีกด้านหนึ่งด้านน้องๆสามตัวนะฮะน่ารักมากอ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า อึชขออนุญาตแกะอีกแล้วงานหัตถกรรมกับการ แกะ สติกเกอร์สกอตเทปทุกอย่างงานหัตถกรรมสุดๆเออ สักพักกระเด็นใส่หน้าลาก่อนปิดคลิป <laughs> อ่าขาดเอาใหม่อึช อึชอ่ะโอเค ออกมาเลยอ่านี่นะครับ ก็เป็น deck case ทั่วๆไปแหละเนาะอ่าหมายถึงว่าวัสดุมันก็คือพลาสติกทั่วๆไป นะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นตีนตะขาบนะเป็นตะขาบแป๊กแป๊กแป๊กอย่างนี้นะฮะ และข้างในสิ่งที่ให้มาก็คือนี่เลยครับอย่างแรกก็คือ sleeve sleeve ลายนี้ นะฮะลายเดียวกัน เนาะ กับอีกอันนึงที่เข้าใจว่าจะให้มาด้วยห้าซองก็คือ sleeve สำหรับใส่ไข่ซึ่งก็จะเป็นตัวน้องๆเดี๋ยวแกะมาดูเลยดีกว่า นะฮะ อันนี้ใช้เองแกะได้ <laughs> อ่ะนี่นะครับ <coughs> sleeve มีสองลาย ลายเนี้ย ห้าสิบใบสำหรับใส่ deck หลัก นะฮะในขณะที่ลายนี้ลายน้องๆห้าใบเอาไว้ใส่ไข่ นะครับผมน่ารักมากชอบจังเลยลายเนี้ยอยากได้เพิ่มมากกว่านี้แต่ว่า เออ เดี๋ยวหมดตัวก่อน <laughs> ถ้าจะเอาลายนี้มาทำเป็น sleeve หลักก็เรียบร้อยนะฮะ ซองแพ็คหนึ่งให้ห้าใบแพ็คหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาท เดี๋ยวจะตายซะก่อนสิบแพ็คก็ สามหมื่น กว่าบาท เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นก่อน <laughs> นะครับอ่ะกลับเข้าไป นะจ๊ะ กลับเข้าไปสิกลับเข้าไปอ่ะติดติดเรียบร้อยลาก่อนทุกคน อ่ะ sleeve ฉันพังตรงนี้แหละ <laughs> โอ้ยโอเคอ่ะเข้าไปแล้วแล้วก็อันนี้ ซึบ ซึบ ซึบอ่ะ นะครับอันนี้ก็คือ sleeve เนาะ โอเคส่วนต่อไปที่ให้มาในกล่องนี้ด้วยนะครับ นี่ไฮไลท์ของงาน การ์ด ที่เคยออกมาแล้วนี่แหละแต่ว่าเป็น Alternate Art แปดใบด้วยกันแบบละหนึ่งใบนะครับ แกะออกมาเลยมาดูเลยดีกว่าว่าข้างในนี้มีใครบ้างนะฮะ คนแรกอากุมอนนะครับเป็นอากุมอนตัว promo เนาะ promo ซองศูนย์ศูนย์ที่ลงมาแล้วระเบิดตัวพลังไม่เกิน สามพัน ตัวหนึ่ง นะครับอันที่สองเป็นอาคานีมอนอ่า art หล่อเท่มากอาคานีมอนนะฮะตัวนี้ art หล่อเท่สุดๆนะครับ ต่อไปชาวมอน นี่น่ารัก นอน นะฮะ แล้วก็กิลมอน กิลมอนตัวนี้คือกิลมอน starter ที่บอกว่าสามารถ warp เป็นดุกมอนได้ นะครับ แล้วก็เทคเป็นไส้คือเมื่อเห็นคนถูกทำลายจั่วหนึ่งใบ อันนี้หายากมากนะฮะ starter ไม่มีแล้ว แล้วราคา starter สูงมาก reprint ลงกล่องนี้ สามพันห้าร้อย แพงกว่าเดิม นะฮะ ได้หนึ่งใบนะครับผม อ่ะ ต่อไปวีมอน อันนี้อ้วนใช่ไหมหน้าบวมมาเลยนะฮะ วีมอน ลุกบวกหนึ่ง mem นะครับ อากุมอนสีเหลือง นะครับ Tamer สามใบ เมื่อสั่งตีจั่วหนึ่งใบนะ อันนี้เป็นบล็อกสอง ใช่ เป็นตัวบล็อกสองนะฮะ แล้วก็วอร์มอนนะครับ วอร์มอนตัวนี้จะเป็นตัวเมื่อน้องถูกทำลายนะ เปิดสามใบหาเลเวลสี่เลเวลห้าขึ้นมือตัวหนึ่ง และใบสุดท้ายนะครับ win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งหนึ่งใบ ครั้งต่อไปที่จะ evo ค่า evo ลบสี่ นะฮะ อ่ะ อันนี้คือการ์ดทั้งแปดใบที่เขาให้มาในกล่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น แพ็คนี้ หมดแล้วนะฮะ อ่าลืมลืมอีกหนึ่งอย่าง deck case เรามีที่คั่นเขามีที่คั่นมาให้ด้วยนะ เป็นที่คั่นลายนี้นะครับ เป็นที่คั่นลาย playmat นี่แหละ แต่ตัดหน้ามาเฉพาะแต่ละตัวเลยนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ กล่องพรีเมียมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วแหละ อ่า หมดแล้วไม่เหลือแล้ว นี่คือ นี่คือที่คั่นเฉยๆนะครับ เอาไปเกะกะ อ่า โอเค นะครับเออขยับขยับไปนะพ่อ เออขยับแบ่งแบ่งที่กัน แบ่งที่กันแสดงหน้าอ่าแสดงยนโฉมหน่อยเนาะ แสดงหน้าตากันนิดนึง อ่ะ โอเค นี่นะครับ ทั้งหมดนี้ คือ พรีเมียมอ่าไม่ใช่พรีเมียมสิ ก็พรีเมียมแหละ เป็นกล่องพรีเมียม ชื่อชุดว่า Tamer Evolution Box ศูนย์สอง นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยถ้าใครยังอยากได้เป็นเจ้าของอยู่อาจจะต้องลองสอบถามไปยังร้านค้าที่ที่ไปเล่นการ์ดอยู่เป็นประจำนะฮะว่ายังมีของเหลือให้สั่งได้ไหม เพราะว่าจริงๆตัวนี้มันปิดปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ ปิดไปตั้งนานแล้วแหละนะ แต่ว่าเผื่อยังมีใครเหลืออยู่ให้สามารถซื้อจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ก็ลองติดต่อกันดูนะครับผมอ่ะวันนี้ครบถ้วนทุกกระบวนความทุกสิ่งอย่างที่อยากจะมารีวิวนะฮะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่มาติดตามกันในวันนี้นะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจเล่นการ์ดดิจิมอนเนาะเราสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ข่าวสารดิจิมอนได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ตรง description เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย